เด็กเดี๋ยวนี้มันคิดกันยังไงแต่ผมฝาก ให้ตรวจสอบเครือข่ายด้วยเขาทำมาหากินอะไร ทำมาหากินอะไร นะครับจับกุมให้หมด ให้ยกขโยงครับ ต้องจับให้ยกขโยงครับ ข่าวอย่างนี้มันเป็นเรื่องเสื่อมเสียของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาไม่ยอมครับ เขาไม่ยอม เหมือนกับกรณีคนร้ายใช้ อาวุธปืน ยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่เขาถือเป็นคัมภีร์เลย ถือเป็นคัมภีร์เลยเป็นเรื่องของศักดิ์ศรียอมกันไม่ได้ นะครับ ยอมกันไม่ได้ นะครับ ยอมกันไม่ได้
ก็อยู่ในโซนพวกนี้
ไม่ท่านตายต้องแสดงความเป็นผู้นำอย่างเงี้ยถูกต้องแล้วแต่ที่จริงมันไม่ต้องถึงท่านตายหรอกไอ้ห่าผู้การจังหวัดนั่นมันต้องออกมาดึงดังก่อนแล้ว นะครับ ออกมาดึงดังก่อนแล้ว ตัวผู้บัญชาการออกมาดึงดังก่อนแล้วหรือเป็นแค่ผู้กำกับเนี่ยมันต้องออกมาดึงดังนะครับ เด็กเดี๋ยวนี้มันคิดกันยังไงแต่ผมฝาก ให้ตรวจสอบเครือข่ายด้วยเขาทำมาหากินอะไร ทำมาหากินอะไร นะครับจับกุมให้หมด ให้ยกขโยงครับ ต้องจับให้ยกขโยงครับ ต้องจับให้ยกขโยงครับ ไม่ได้ลูกหนูไปทำอย่างนั้นเสื่อมเสีย นะครับเสื่อมเสีย คนเป็นพ่อ หรือคนเป็นหัวหน้าพรรค หัวหน้ากลุ่มเขาไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วครับ สร้างความชิบหายมาสู่พรรคพวก ท่านถามมาก็ตอบซะยาวเลยนะครับ ตั้งใจจะมาพูดอยู่แล้วเรื่องนี้นะครับตั้งใจจะมาพูดอยู่แล้วนะครับ คิดอย่างไรกับ อดีตท่านผู้กำกับโคกเคียนแจ้งจับผู้บัญชาการหรือผู้การนราธิวาสใช่ไหมฮะ โอ้ย ผมจะบอกสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะ ท่านผู้กำกับ โคกเคียนลง หนึ่ง มันต้องเอาข้อเท็จจริงมาดูกันว่าใครผิดใครถูกนะครับ ใครผิดใครถูก นะ สอง ผู้กำกับเนี่ย ถูกย้ายแน่ แต่งตั้งเดือนพฤศจิกาปี68ที่จะถึงเนี่ย ผมรับประกัน 100% ถูกย้ายแน่ นะครับถูกย้ายแน่ ในอำนาจของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9นะครับ ในอำนาจของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9อาจจะมาเป็นผู้กำกับอำนวยการ หวัดดีเอ้ยโอ้โห หวัดดีโหนใหญ่ เอา นะ มานั่งลง เดี๋ยว เนี่ยโหนใหญ่ครับโหนลักยิ้มมาเนี่ยโอ้ เจริญเจริญนะลูกนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงลูก
พอดีผมลองเอาต่อที่นะครับ
แล้ว เอาอะไรมานะ
อันนี้เป็นของชำร่วยในงานครับคุณอา
ของชำร่วยในงานคุณพ่อเห็นไหม ขอบคุณมาก โหรักยิ้มครับโหรักยิ้มนะทักทาย FC หน่อยดิโหรักยิ้มนะ โชคดีนะลูกนะขอบคุณมากขอบคุณมากหนูมาไกล
มาคนเดียวพอดีนัดเยอะแล้วมันเวลามันไม่ได้
เหรอ น่าได้
ก็เลยมาคนเดียวง่ายกว่า
ถ่ายรูปหน่อยเล็กนะ กล้องนะไหนกล้องหนูว่า กล้อง โหรักยิ้มมาเยี่ยมครับ ทำจะเก่งไหมเขาบอกว่า กล้องครับผม เรียบร้อยครับ โอเคยังตัวสั่นอยู่เลยเนี่ยนะ โอเคโชคดีให้หนูเจริญเจริญนะรวยเงินทองนะลูกนะ อย่าเจ้าชู้มากนะเดี๋ยวจะหมดทาง
ขอตัวเลย
มาได้ลูกโชคดีนะ เอาเลยไป FC โหรักยิ้มไปเลยถ่ายเลยอ้าว
มาเดี๋ยวถ่าย
ถ่ายคนเดียว
เดี๋ยว
เล็กถ่ายป่ะ
ถ่ายเดียวถ่ายเดียว
ถ่ายตรงโน้นก็ได้ตรงโน้นโน้นตรงที่ขายของโน้นก็ได้นะไป
ขอโทษนะคุณนะเดี๋ยวผมขออีกสักรูปหนึ่งตอนที่เอาพวงมาลัยยื่นให้คุณนะ
ได้ เอาพวงมาลัยมา เดี๋ยวขอรูปตอน
<laughs>
เจริญเจริญนะ เจริญนะมีแต่สมความมุ่งมั่นปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะร่ำรวยเงินทองมีชื่อเสียงก็คือเรื่องลือไฟเป็นหลักให้บ้านให้เมืองนะ อะไรดีเราก็ทายว่าดีอะไรไม่ดีเราก็ทายว่าไม่ดีพูดกับเขาไปตรงๆนะ โอเคให้เจริญครับ สวัสดีโลก โหนรักยิ้มโหนดัง คิวแน่นมากนะครับใครจะดูโหนรักยิ้มนี่ รอคิวกันยาวเลยนะครับ คือ ปกติผู้บังคับการเนี่ยก็ ผู้บังคับการเนี่ยจะอึดอัดหน่อยเพราะว่าก่อนที่จะไปเป็นผู้บังคับการได้ก็ต้องมีนักการเมืองสนับสนุน ขอไปอยู่ในพื้นที่นะครับ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย ผมเชื่อว่า ผู้บังคับการเขา ต้องบอกแล้วโอ้ยช่วยไม่ได้แล้วครับเด็กมันไปทำเหี้ยๆอย่างนี้ นะครับ ใช่ราคา ข้าวหลามวังบูรพาแพงเพราะท่านอนุทิน ก็คือท่านอนุทินสั่งห้ามไม่ให้นำเข้าไง ปกติ1ล้านค้าจะนำเข้าข้าวหลามสั้นได้25กระบอกข้าวหลามยาวได้50กระบอก นะครับแล้วมันมีหลายร้อยล้านค้า พอสั่งนำเข้าไม่ได้ไอ้ของเก่ามันก็จำหน่ายหมดไปแล้วก็เจ๊งหมดครับ ตอนนี้ในห้างที่เรียกในห้างในห้างนี่เป็นในแห้วกันไปหมดแล้วนะใบญาติถูกต้องตามกฎหมาย แต่ว่า สั่งนำเข้าไม่ได้นะครับ สั่งนำเข้าไม่ได้ก็เจ๊งกันหมดครับก็น่าสงสารนะครับน่าสงสารเพราะว่า ไม่ใช่เขาสั่งนำเข้าได้แล้วมันจะไปขาย ใครก็ได้นะครับต้องได้รับการพิจารณาจากท่านนายทะเบียนนายทะเบียนเขาก็ระมัดระวังในการจะอนุญาตให้ใครสักคนหนึ่ง ก็ไปกดหัวในทะเบียนไว้อีกว่าแต่ละอำเภอ อนุญาตได้แค่30กระบอกต่ออำเภอนะครับ คำสั่งเนี้ย ว่า1อำเภอเนี่ยออกใบอนุญาตได้แค่30กระบอกนะ ผมยกตัวอย่างอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี มีทหารเป็นหมื่นคน ตำรวจเป็นพันคน ชาวบ้านอีกต่างหากนะครับชาวบ้านเป็นแสนคน ออกใบอนุญาตได้เดือนละ30ถ้า ทหารจะซื้อข้าวหลามสวัสดิการต้องไปเข้าคิวกัน เกษียณไป3รอบยังไม่ได้ถึงคิวตัวเองเลยครับเป็นหมื่นคนนะฮะ และในอำเภอท่านก็จะไปเลือก อนุญาตให้คนอื่นพวกข้าราชการก็แย่กันหมดนะครับ คือสวัสดิการนี่มันจะราคาถูก ใครไม่เงินเดือนน้อยและมีความจำเป็นในการปฏิบัติหน้าที่ก็จะไม่รู้หัวอกข้าราชการแล้วครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่าน พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาและท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณท่านกรุณาเมตตาให้ มี โครงการสวัสดิการนะครับแต่พอมายุคท่านอนุทินท่านก็ ไม่ได้มีอนุญาตให้ใครแต่ว่า ท่านไปกำหนดว่าไม่เกิน30กระบอกนายทะเบียนที่ไหนเขาจะไปให้ไอ้พวกสวัสดิการข้าราชการล่ะ เพราะมันไม่ได้สตังค์นะครับถ้าไปพิจารณาให้ชาวบ้านมันยังพอมี หยอดน้ำมุ่งน้ำมันใต้โต๊ะบ้างเขาก็ไปให้พวก ชาวบ้านหมดพวก